โอ้ แมวได้ปลาช่อนมากิน FC ปลาขึ้น โอ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน ฝนตกทั้งคืน ไปดูปลากันก่อน หาร่ม ไหน เอ้า สวัสดีครับ FC ด้วย
ครับ
พากันหาปลาก่อน FC ดูน้ำไหลน้ำหลาก เห็นแมวเอาปลามากิน ฝนตกทั้งคืนเนาะสงสัย ปลาเขากินเอาได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละครับ
ปลาไม่ได้กระโดดวิ่งหาทางนี้หรอกมั้ง
สำรวจปลาก่อน FC ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ แมว คาบไป อยู่บนบ้าน โอ้ เสียดาย น้ำ ไหลทั้งคืนเลย ถ้ามาเมื่อคืนนี้น่าจะได้อยู่ ผมว่า เดินหา ปลาตามลานหน้าบ้าน แต่คงไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าปลาน่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ FC นะฮะ บริเวณหน้าบ้าน ฝนตกย้อยแต่เช้า ยันกลางคืน ไม่น่ามีแล้วล่ะ ไม่น่าได้แล้ว พอดีเห็นน้องแมว กินปลาเหลือเต้าหัวพี่น้อง เลยลองมาเดินดูว่าจะมีปลาอยู่หรือเปล่า สรุปแล้วไม่มีเนาะ โบโบก็เลาะเลย หา เห็นไหม ไม่เห็นหรอกเนาะ
มันน่าจะออกมาตอนกลางคืน
นะ
ตอนที่เราหลับอยู่
อ๋อ คงไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ FC ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก
สวัสดีครับ